สวัสดีครับพี่น้องครับ มาดูกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของเหรียญ1 บาทพ.ศ. 2546 นะครับ มันมีอยู่จริงนะครับที่เขาว่ามีหกเล็กหกใหญ่ครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ หก เล็ก หางเลขหกมันจะสั้นนะครับ แล้วก็หกใหญ่มันจะโน้มไปข้างหน้านิดนึง เพราะว่าหกเล็กหกใหญ่ผมก็ เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับเลยเอามาให้เพื่อนๆดูกัน นี่ครับอันนี้ รู้สึกว่า จะเป็น หกใหญ่ หางเลขหกมันจะโน้มไปหาเลขสี่ครับ แต่ตัวนี้ มันจะตรงๆนะครับคือมันจะไม่โน้มไปข้างเลขสี่ นี่คือหกใหญ่เหมือนกัน มันก็มีจริงๆที่เขาบอกว่ามีหกเล็กหกใหญ่ ก็สังเกตดูเพื่อนๆลองดูนะครับ ผมว่ามัน ก็แปลกๆดีเหมือนกัน เราไม่เคยรู้นะครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สังเกตหรอก แต่เห็นเขา แชร์คุยกันก็เลยอยากจะดูเหมือนกันครับ หกเล็กหกใหญ่เขาว่ามันมีจริงๆ ข้างหน้าก็ปกติเหรียญ1 บาทพ.ศ. 2546 ฉายาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ควรเก็บไว้นะครับ ผมว่าก็ ถ้าเก็บก็ต้องเก็บทั้งหกเล็กหกใหญ่ครับ เพราะว่า ก็เราไม่รู้ว่า มันมีราคาครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวไหนจะมีราคาก่อนยังไงครับ แต่ผมว่าก็น่าจะเก็บนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะไม่ทำไม่ผลิตแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็ลอง เก็บกันไว้ดูหกเล็กหกใหญ่ สังเกตดูแล้วก็มีพ.ศ. 49 ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูคลิปหน้าพ.ศ. 49 นี้ก็บอกว่ามีพระเศียรเล็ก แล้วก็มีพระเศียรเล็กอีกกว่าอีกแล้ว ทีนี้เราก็ ค่อยเอามาคุยกัน แต่วันนี้ดูพ.ศ. 46 กันไปก่อนนะครับ ก็ ใช้ได้ ได้รู้ได้ทราบ เมื่อก่อนก็ไม่เคยสังเกตก็ไม่รู้ว่ามันมีหกเล็กหกใหญ่นะครับ วันนี้ก็เอามาให้ดูกันเพลินๆนะครับ เพื่อเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้เก็บ กันนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับพี่น้องครับที่ ติดตามกันแล้วก็เข้ามาดู เข้ามาแชร์กัน เพลินๆครับไม่มีอะไรมากมาย ก็แค่ได้ แบ่งปันความรู้สึกผมก็เพิ่งเก็บนะครับเหรียญเพิ่งเก็บไม่ใช่ว่าเก็บมานานแล้วเพิ่งเก็บ แต่ดูแล้วเก็บมัน คุณค่าแก่การเก็บจริงๆเพราะว่ามี เรื่องเล่าเรื่องอะไรหลายอย่างตรงที่เหรียญนี้เราศึกษาแล้วมันไปเยอะครับผมลองดูแล้ว ก็โอเคนะครับพี่น้องครับเข้ามาดูกันก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ